7 8สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้ตอมอจะมารีแอค Namping cover เพลงไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว <laughs> ตอมอรีแอค ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วนะครับผมของ Prixie นะครับผมที่ฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง คนจีนก็ชอบเป็นเวอร์ชั่นจีนต่างหากหลายๆอย่างนะครับผมมาดูมาเห็นกันในเวอร์ชั่น Namping อยากจะรู้แล้วว่าจะไพเราะเพราะพริ้งขนาดไหนเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไปอยู่ทำไม
ว้าว
เธอเคยบอกฉันว่าเธอไม่อยากมีใคร
เอ
ที่พูดว่าเป็นแบบนี้มันดีแค่ไหน
อ
ไม่ต้องแปลกใจถ้าเห็นเธอกับใคร เขาก็แค่เพื่อนกัน ที่พูดออกมาก็เพื่อตัวเองทั้งนั้น
เออไม่น่าเชื่อว่า
ก็เพิ่งเข้าใจว่าเธอจะชอบสัมฟันไม่รู้สนุกไหมไปเล่นที่อื่นไปไปไกลๆ
น้ำปิงจะมาร้องเพลงแบบสไตล์นี้เนาะตอนแรกนึกว่าจะ ร้องแบบ feel แบบเพลงสดใสแต่มันก็เป็นเพลงแบบ
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว
เศร้าๆหน่อยนะ
ฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไปอยู่ทำไม ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงต้องพอเสียที ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องยื้อกันแบบนี้เหนื่อยเต็มที ไม่ได้ก็ไม่
ไม่ได้ก็ไม่
เอา
เอา
เวลาของฉันมีค่าก็จะให้ใคร ที่ให้เธอไปเพราะคิดว่าเธอสำคัญ แต่พอได้แล้วก็เพิ่งจะเข้าใจว่าไม่คุ้มเลย เรื่องที่ผ่านมาก็ให้เธอไปแล้วกัน คนไม่มีใจยังไงก็ไปสักวัน ไม่รู้สนุกไหมไปเล่นที่อื่นไป ไปไกลๆ ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไปอยู่ทำไม ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงต้องพอเสียที ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องยื้อกันแบบนี้เหนื่อยเต็มที ไม่ได้ก็ไม
ไม่ได้ก็ไม่
่
เอา
เอา ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไปอยู่ทำไม ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงต้องพอเสียที ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องยื้อกันแบบนี้เหนื่อยเต็มที่ ไม่ได้ก็ไม่เอา
โอ้ยจบแล้วว่า
ตอมอรีแอค
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วเวอร์ชันน้ำปิงนะครับผมมีอีก skill หนึ่งที่เราก็รู้สึกว่าไม่ได้แย่เลยสำหรับน้ำปิงกับ skill ร้องเพลงนะครับผมซึ่งพอได้ฟังแล้วเรารู้สึกว่าเด็กดูมันดี มีความสามารถทุกคนทำได้ดีนะครับผมในแง่ของการ ร้องที่เป็นนี่นี่ก็ตื่นเต้นนี่ก็ร้องไม่ถูกแล้วเป็นเพลงผู้หญิงต่างหากคีย์เอยใดเอยอาจจะมีความแบบไม่เหมาะกับผู้ชายแต่น้ำปิงก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับผมสำหรับการ cover นี้นะครับผมยังไงก็อยากที่จะเห็นน้ำปิง cover อีกหลายๆเพลงนะครับผม cover แบบเพลงแบบดังๆเพลงแบบ ฮิตๆหรือว่าจะเป็นเพลงอินเตอร์ก็ได้เพราะนี่รู้สึกว่าน้ำปิงก็สามารถ speak English ได้ไง นะครับผมก็หวังว่าจะได้เห็นน้ำปิง cover เพลงให้เราดูอีกหลายๆเพลงนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมตมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตอมอรีแอคด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะวันนี้ตอมอขอตัวไปก่อนละอันยองไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว